Good morning ครับทุกคนนี่คือตองหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Resort and Spa ด้านหน้าจะเป็นที่ สัมมนานะครับมีรถ ถนนวิ่งอยู่ตลอดเวลาไปขวาก็เข้าเมืองสรรคบุรีแล้วก็เข้ากรุงเทพสุพรรณบุรีแต่ถ้าไปทางซ้ายเนาะก็จะไปในตัวเมืองชัยนาทนะครับแล้วก็ สามารถไปนครสวรรค์ได้เลยทะลุขึ้นไปเรื่อยๆขับไปทางเส้นพหลโยธินนะครับทุกคน ทุ่งนา สวยไหมอากาศดีมากตอนเช้าๆนะครับ ส้มตำทอดหมูตกครกนี่คือร้านอาหารหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กับข้าวกับปลาทุกคนไปเราไปดู อาหารเช้ากันไปดูบรรยากาศกันนะครับทุกคน นี่ครับ สรรคบุรี อากาศเช้าๆอากาศดีมากทุกคนนอนไม่ต้องเปิดแอร์นะฮะเย็นสบายเลยครับในห้อง พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้ว เสียงนก ฝั่งนี้จะเป็นสระว่ายน้ำทุกคน แล้วก็ ในมุมกระโจม กระโจมแล้วก็โดมนะห้องพัก ดูกันแบบ non stop เลยสระว่ายน้ำเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฝั่งนี้เนาะ ครับ วันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ทุกคนที่เรามา อากาศดีนะตกลงอันนี้ลูกอะไรทุกคน นี่พระอาทิตย์ ลูกอะไรครับ ไม่ใช่มะตูมไม่ใช่ มะตูมลูกเล็กๆนี่ฮะ บรรยากาศ นี่ห้องพักจะเป็นห้อง น่ารักน่ารัก คนพักเยอะครับที่นี่ นี่นะครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้จ้า เช้าเช้า นะคะ อาหารเช้านะฮะ
ใช่ค่ะขนมปัง อ๋อเหรอ
นี่ค่ะ นี่ครับทุกคนมุมร้าน อาหารเช้านะครับ Good morning อีกรอบนะครับทุกคน หนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยมาก เลิศ